ยินดีต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับการเป็น partner ของครอบครัวการซื้อขาย TECMACTRADE ของเรา คุณเป็นนักลงทุนของ TECMACTRADE และต้องการรับรายได้จากการแนะนำเพื่อน ดังนั้นโปรดแนะนำมากเท่าที่คุณต้องการ และเปิดใช้งานบัญชี downline ของคุณ แต่ไม่รู้วิธีการเปิดใช้งานบัญชี downline โดยใช้ Voucher ใช่หรือไม่ ดำเนินตามขั้นตอนเหล่านี้ เพื่อเปิดใช้งานบัญชี downline ของคุณโดยใช้ Voucher ขั้นตอนแรกที่คุณต้องทำคือเปิดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ TECMACTRADE ในเบราว์เซอร์ของคุณ จากนั้นคุณต้องไปที่ตัวเลือกการลงทุน หลังจากนั้นค้นหาตัวเลือก Downline Activation แล้วคลิกที่นั้น จากนั้นเลือกแพ็กเกจสำหรับเปิดใช้งาน ในขั้นตอนต่อไปคุณต้องค้นหาคลิกที่นี่เพื่อลงทุนด้วย Voucher และคลิกที่นั้น จากนั้นกรอก Downline ไอ ดี ต่อมาคุณต้องเลือก Downline ต่อไปคุณจะถูกนำไปยังกระเป๋าเงินสกุลดิจิทัลของคุณ เพื่อส่งสกุลเงินดิจิทัลให้กับเรา เพื่อส่งสกุลเงินดิจิทัลมันจะขอให้คุณใส่ที่อยู่กระเป๋าเงินบิตคอยน์ดังนั้นให้ใส่ที่นั่นแล้วคลิกถัดไป จากนั้นใส่จำนวนเงิน E